สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการลง mod นะครับสำหรับเล่นเกมนะก็จริงๆแล้วการลง mod ในเกมที่เป็นเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าเออเราก็ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วแล้วเขาก็มีเว็บไซต์พวกนี้นะครับที่เขาจะมีให้ลงพวก mod ต่างๆนะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลง mod ในส่วนของตัวเกมใน Linux นะว่าเออมันมีวิธีการอย่างไรนะครับผมมันแตกต่างจากใน Windows มากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวก็จะมาดูกันในวิดีโอนี้นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องอธิบายก่อนว่าการ mod คืออะไรนะครับผมก็ในเรื่องของ mod เนี่ยก็คือมันเป็นข้อมูลชนิดหนึ่งละกันนะครับผมที่เอาไว้ติดตั้งแล้วก็หรือเอาไปแทนที่ตัวข้อมูลในเกมเดิมนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะอะไรที่แตกต่างออกไปจากเกมที่เป็นต้นฉบับนะครับผมไม่ว่าจะเป็น mod ตัวละครนะผมก็จากเดิมที่ตัวละครเป็นแบบนี้นะพอเราใส่ mod เข้าไปมันก็จะกลายเป็นตัวละครอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าจะเปลี่ยนลักษณะหน้าจอ ยู ไอ หรือว่าเปลี่ยนภาษาเนี่ยซึ่งสิ่งที่คนที่เล่นเกมบนเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนิยมใช้กันมากก็จะเป็น mod ที่เอาไว้ทำเป็นเมนูภาษาไทยอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งก็ก็มีให้โหลดเยอะแยะมากมายนะแล้วแต่เกมนะบางเกมก็มีบางเกมก็ไม่มีนะบางเกมก็มีเป็นภาษาไทยมาจากผู้ผลิตมาเลยก็มีเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์ของการใช้ mod นะครับผมซึ่งตัว mod เนี่ยมันจะใช้ได้กับเกมที่เป็นแบบเล่นคนเดียวหรือเกมแบบพวกออฟไลน์เท่านั้นนะครับผมพวกเกมที่เป็นออนไลน์เนี่ยจะจะไม่สามารถใช้ได้นะเพราะว่าเออมันเพราะมันมีระบบป้องกันอยู่นะครับผมถ้าไปใส่ซีซัวไปโดนแบนก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Nexus Mod นะก็เขาจะมีรายการเกมที่มี mod นะครับที่สามารถที่จะติดตั้งและนำไปใช้งานได้นะผมว่าจะเป็นอย่างอย่าง Monster Hunter อย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกว่า mod ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็มีจัดอันดับด้วยว่าแบบอันไหนมาใหม่อะไรอย่างงี้ก็ก็เข้าไปลองดูนะครับผมมันก็มี mod ในหลากหลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น mod เปลี่ยนตัวละครหรือจะเปลี่ยนรูปแบบสีของตัวภาพนะครับผมหรือว่าพวกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยที่เราสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับซึ่งกระบวนการในการ mod เนี่ยมันก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละวิธีการนะครับในแต่ละการ mod เนาะก็อย่างอันเนี้ยก็เป็นในตัวของเปลี่ยนชุดตัวละครนะครับผมนี่เขาก็จะมีในเรื่องของความต้องการว่าเออต้องมีอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการอย่างไรพวกนี้นะครับผมก็เขาก็จะมีอธิบายอยู่นะครับผมนี่ก็จะมีวิธีการอยู่เนาะแล้วก็เนี่ยไฟล์ก็มีตัวนี้นะครับผมที่เราจะไปดาวน์โหลดแล้วก็มีภาพตัวอย่างประกอบอะไรอย่างนี้นะอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละเกมเนี่ยมัน มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับก็ในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลอง mod สัก สองสาม เกมนะกันนะครับว่ามันมันเป็นยังไงนะโดยวิธีการ mod เนี่ยมันเอ่อก็ผมขอแบ่งเอาเป็นสองแบบใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับผมแบบแรกก็คือแบบเพิ่มไฟล์หรือแทนที่ไฟล์เดิมนะครับผมเราแบบโหลดที่เป็นไฟล์มาแล้วก็เข้าไปเขียนทับของเดิมนะครับผมหรือว่าเป็นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วเกมมันก็เห็นแล้วก็เอาไปข้อมูลเอาไปใช้อะไรประมาณนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกกับวิธีที่สองก็คืออ่าเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับตัวเกมนะครับผมก็สมัคร mod ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมโดยที่เราจะมาลองทำก็คือตัวเกมอย่างอ่าตัวตัวเกมอย่างตัวอ่า Tales of Arise นะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็เกม Story of Season นะครับแล้วก็เกมอ่าแล้วก็เกมนี้นะครับผมเกม Hogwarts Legacy นะครับผมโดยสองเกมก่อนหน้านะครับผมก็จะเป็นการ mod อ่าทำให้เมนูตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Hogwarts Legacy เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นท่ายากหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจะเปิดฟังก์ชัน ดี แอล เอส เอส Frame Gen นะครับสำหรับเกมนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันต้องทำยังไงเนาะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าก็ในส่วนของอ่าสองเกมแรกเลยแล้วกันเนาะก็อ่าอย่างเกมอ่า Tales of Arise นะครับกับตัวของ Story of Season เนาะเอาเกมนี้ก่อนนะครับผมวิธีการ mod เนี่ยคือเราต้องไปเอาโหลดไฟล์ mod ออกมาก่อนนะครับผมซึ่งผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมนี่อันนี้นะครับผม Tales of Arise Steam เนาะก็สำหรับแหล่งโหลดอะไรงี้ก็คิดว่าไปหาเอาแล้วกันนะเพราะว่าเออมันก็น่าจะค้นหาได้ไม่ยากนะครับเพราะมันมีแจกอยู่เรื่อยๆนะครับผมมันไม่ได้มีล็อกสิทธิ์หรืออะไรพวกนั้นนะครับเมื่อโหลดมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองไฟล์ก็คือเป็นไฟล์ตัวนี้แล้วก็มันจะเขียนวิธีลงด้วยนะครับผมซึ่งวิธีลงเนี่ยซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็นภาษาไทยนะครับผมว่ามันเป็น mod อ่าเป็นเมนูภาษาไทยนั่นเองนะบอกว่าวิธีการคือโหลดแล้วแตกไฟล์จะได้ไฟล์ตัวนี้ไปที่ Steam นี่นี่นี่เอาไฟล์ mod ไปลากวางเข้าเกมได้เลยอ่าเขาบอกว่าหมายเหตุถ้าคนเคยลง mod ภาษาไทยมาก่อนต้องไปลบไฟล์เก่าแล้วค่อยเอาตัวนี้ไปลงอ่าโอเคนะครับผมนี่เราก็ทำตามวิธีเขาเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยประเด็นของคราวนี้ก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้เกมนี้มันเก็บไว้ที่ไหนนะครับผมวิธีการก็คือนี่ไปที่ตัวเกมเนาะเราก็คลิกขวาแล้วก็ property นะเราก็ไปที่ install file นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมอยู่ตรงนี้เราไปคลิกที่ browse ตรงนี้เลยเมื่อเปิดแล้วปุ๊บนี่มันก็จะเด้งส่วนของที่เก็บเกมมาแล้วนะครับผมอันนี้ปิดไปได้เลยนี่ครับแล้วก็เขาบอกว่าง่ายแล้วเขาบอกว่ามาตรงนี้ให้ไปที่อันนี้อ่า content แล้วก็ paks อ่านี่มาถึงตรงนี้แหละเขาบอกว่าให้เอาไฟล์ตัวนี้ไปวางนะครับผมก็มาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็นี่วางไปได้เลยนี่เรียบร้อยนะครับผมก็นี่วิธีการลง mod นะครับผมนี่ไหมไม่ยากเลยนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูผลลัพธ์กันว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองเล่นเลย อ่านะครับก็อันนี้ก็เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าตัวเมนูเกมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมจากเดิมเนี่ยมันไม่มีเมนูภาษาไทยนะก็อันนี้ก็เป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองลองเข้าเข้าไปเล่นดูเนี่ยขนาดกำลังโหลดยังมีเลยนะครับผมนี่นะนี่ตัวเกมก็ประมาณนี้นะก็นี่สังเกตเห็นว่ามันก็มี พวกเมนูอะไรต่างๆเป็นภาษาไทยนะครับผมนี่พวกตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เราก็ไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะจัดการอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็นี่เห็นไหมครับผมก็เห็นไหมว่ามันมี เมนูภาษาไทยเป็นคำอธิบายมาอ่านะเราไม่ต้องมานั่งแบบแปลเองอะไรอย่างนี้เราเขามีภาษาไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะผมก็จบไปนะครับผมเกมแรกอันนี้ครับผม mod ภาษาไทยกับเกม Tales of Arise นะครับผมก็มีประมาณนี้นะ โอเคนะครับผมต่อมานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลอง mod เกมนี้ต่อนะครับผม Story of Season นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คนน่าจะเล่นเยอะอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็เขาก็มีคนทำ mod แปลภาษาไทยออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมวิธีการเหมือนเหมือนเดิมเลยก็คือเราก็ต้องไปโหลดตัวที่ mod ที่เขาแจกมาให้ก่อนนะครับผมแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับผมเมื่อแตกไฟล์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอันนี้นะเราก็ลองไปดูนะวิธีการของเขานะครับผมนี่อันนี้นะครับผมเอามาจากหน้าจอนี้นะครับผมนี่นี่เขาบอกว่าวิธีการติดตั้งเห็นไหมนะครับผมเขาก็มีขั้นตอนอะไรมาเลยนี่เขาบอกว่ารองรับอ่า Linux แล้วก็ SteamOS ได้ด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้เนาะโอเคนะผมแล้วก็เขาบอกว่าอ่า Steam นะครับผมให้เราแตกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาไปที่โฟลเดอร์เกมนะครับผมอ่าวิธีเดิมนะครับผมดูว่าเกมติดตั้งที่ไหนเนาะไปที่ property แล้วก็ install ไฟล์แล้วก็กด browse ตรงนี้นะเราก็ไอตัวนี้ก็ปิดไปได้เลยนะผมเราก็มาที่ตอนนี้เนาะเราก็เขาให้เราเอา mod ไปวางไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับผมอ่านี่ครับเราเราก็ copy ไปเลยโอเค ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ตัวนี้ที่เป็น Linux เอช เอส นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ property นะครับผมแล้วก็ต้องติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับผม executable as program นะครับผมให้ติ๊กอ่านะครับผมก็หลังจากที่เราได้อ่า execute as program แล้วนะครับผมให้คลิกขวาแล้วก็ run as program ได้เลยนะนี่ครับเนี่ยอันนี้เนี่ยกระบวนการนี้เขาจะเรียกว่าการ patch นะครับผมก็คือตัวตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้อ่านไฟล์จากตัว mod โดยตรงนะครับผมเขาก็ต้องใช้วิธีเอาสคริปต์เนี่ยเอาไปแทนที่ข้อมูลไฟล์เดิมนะครับผมโดยการแทนที่เนี่ยมันไม่ได้แทนที่ทั้งไฟล์เลยมันแทนที่ข้อมูลแค่บางส่วนนะครับผมเราเรียกว่าการ patch นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้กดก็บอกให้กดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อออกนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะก็เราก็ปิดแล้วก็เข้าเกมกันได้เลยนะครับ เอาละครับก็มาเกมถัดไปเนี่ยนี่นะครับผมก็หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วผมก็นี่มันก็จะมี ภาษาไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้นะกด backspace ปิดนะแล้วกดเล่นต่อนะนี่ผมมีรีมเล่นมาบ้างนิดหน่อยนะครับผมอ่ะนี่ครับก็สังเกตเห็นว่าพวกหน้าจออะไรต่างๆก็จะจะเป็นเมนูภาษาไทยแล้วทีนี้อ่าก็นี่ครับผมมันก็ทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจอะไรต่างๆในตัวเกมได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Story of Season เนาะก็ก็ให้รู้ว่าเออมันสามารถที่จะใช้งานภาษาไทยได้นั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นเกมสุดท้ายนะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้นะก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Hogwarts Legacy นะครับผมเกมนี้เนี่ยก็ก็เคยเป็นเกมที่มีกินทรัพยากรเครื่องที่หนักอยู่นะครับในหลายปีที่ผ่านมานะครับผมปัญหาของเกมนี้ก็คือถ้าคุณใช้การ์ดจอนะครับของ เอ เอ็ม ดี หรือ Intel นะครับผมจะไม่สามารถเปิดฟังก์ชันที่เรียกว่า Frame Gen ได้นะครับผมแล้วก็คนที่ใช้การ์ดจอในตัวของ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series ลงมาเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดใช้งาน ดี แอล เอส เอส Frame Gen ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลง mod ตัวนี้นะครับผมให้มันเปิดฟังก์ชันในตัวของ ดี แอล เอส เอส Frame Gen ได้นะครับผมเครื่องที่ใช้อยู่ตอนนี้นะเป็นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดหกศูนย์ศูนย์นะครับผมตัวนี้เนาะซึ่งแน่นอนว่ามันเปิด Frame Gen ไม่ได้อยู่แล้วมันมีแค่ เอฟ เอส อาร์ สอง เท่านั้นนะครับผมก็ดูวิธีการนะครับผมอันนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับผมโดยก่อนที่จะไปต่อเนี่ยเดี๋ยวต้องแนะนำเครื่องมือก่อนนะครับผมเครื่องมือตัวนี้นะครับมีชื่อว่า ดี แอล เอส เอส Enabler นะครับผมนี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมหลักการทำงานของอันนี้ก็คือเขาจะไปแปลงฟังก์ชันในตัวของ ดี แอล เอส เอส เนี่ยให้มันเข้าไปใช้ฟังก์ชันตัวของ เอฟ เอส อาร์ แทนนะครับผมมาเลยทำให้พวกการ์ดจอที่ไม่รองรับ ดี แอล เอส เอส Frame Gen เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ในตัวของ Frame Gen ได้นั่นเองนะครับผมใครสนใจก็ลองไปโหลดได้จากเว็บไซต์นี้นะครับผมซึ่งอาจจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมเมื่อเราโหลดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นไฟล์ อี เอ็กซ์ อี เนาะซึ่งแน่นอนว่า Linux เนี่ยมันมันรัน อี เอ็กซ์ อี ไม่ได้อยู่แล้วนะวิธีการที่จะลงติดตั้งในตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องใช้โปรแกรมเสริมที่มีชื่อว่า Protontricks นะครับผมนี่ครับผมเป็นรูปโลโก้ตัวนี้นะครับผม Protontricks ตัวนี้นะครับถ้าใครแบบยังไม่มีนะผมไปโหลดที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะไปโหลดในตัวของนี่ครับผมคลังซอฟต์แวร์เนาะเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับผม Protontricks นะครับผมนี่ครับผมนี่ตัวโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับผมโหลดผ่าน Flathub ไปนะครับผมประมาณนี้เนาะครับก็หลังจากที่เราโหลดเราก็เปิดตัว Protontricks มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะก็ให้เราเลือกเกมที่เราต้องการจะ mod นะครับผมก็ให้จากตัวอย่างนี้ก็คือเกมตัว Hogwarts Legacy นะก็นี่ตัวนี้นะครับผมแล้วเราก็กดโอเคไปได้เลยนะครับผมก็หลังจากที่เราได้รอไปพักใหญ่นะครับผมก็มันจะมีขึ้นอันนี้นะครับผมก็ให้เราติ๊กเลือกที่ select default อ่า Wide prefix นะครับผมเรากดโอเคเนาะเราก็ไปที่นี่ครับ run uninstaller นะครับผมติ๊กที่ตัวนี้นะโอเค หลังจากนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็หน้าจอมันจะมันจะจะรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะก็มันก็คล้ายๆกับตัวของ control panel อะไร add remove program อะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรในส่วนของตัวนี้นะนี่นะครับผมเราก็กด install นี้นะครับผมแล้วก็ให้เราหาโฟลเดอร์นี้นะครับผมตัว exe มานี่เคนี่ครับผม D L S S Enabler นะครับผมแล้วให้เราโหลดเวอร์ชันล่าสุดมาเลยเนาะก็เรากดนี่ครับกด open นะครับผมอ่านี่ครับผมก็มันก็จะขึ้นหน้าจอ setup อ่าที่คุ้นเคยนะครับผมก็ติ๊ก accept ไปนะครับผมอันนี้นะครับผมอ่าก่อนที่จะไปต่อเนี่ยคือเราจะต้องรู้ว่าไอตัวเกมเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมไปที่ตัวนี้นะครับผม property แล้วก็ install แล้วก็ browse นะครับผมนี่มันอยู่ที่ตัวนี้เนาะแต่ปัญหาคือว่าไอตัว installer เนี่ยอ่ามันมีโครงสร้างแฟ้มข้อมูลที่แตกต่างไปจากตัวของอ่า Linux เนาะมันจะมองไม่เห็นได้อ่าซึ่งวิธีการก็คือเราต้องกด browse แล้วก็ไปหา path ตัวเกมให้ให้เจอนะครับผมซึ่งเนื่องด้วย Linux เนี่ยเขาไม่มีพวกได C ได D อะไรพวกนี้เนาะถ้าเป็นไดที่นอกเหนือจากในในโฟลเดอร์ของของ Steam เองเนี่ยเราก็ต้องเลือกไปที่ได Z เลยนะครับแล้วก็ไล่หาว่าเกมมันเก็บไปอยู่ที่ไหนนะครับผมก็ก็เนี่ยไล่ตามนี้เลยนะครับผม Steam Library Steam App Common นะในไล่ไปแล้วก็นี่ Hogwarts Legacy นะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมก็อ่ามันอยู่ในนี่ตัวเกมมันอยู่ที่นี่นะครับผมให้เราเอาไปแปะในตำแหน่งเดียวกับที่ตัวเกมมีนะครับผมซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับผม Phoenix Binary Win หกสิบสี่ นะครับผมก็ไม่มีโฟลเดอร์อยู่ข้างในละนี่ประมาณนี้เรากดเนี่ยครับผมมันก็จะมีอะไรยาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะก็กดผ่าน ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีติ๊กเนี่ยครับผม install main D L S S enabler นะครับผมเราก็เรียกเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอของทางค่าย เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel นะครับผมแล้วก็ติ๊กถูกใหม่นะครับมันก็จะติ๊ก runtime for game directory ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ผ่านไปแล้วก็นี่ครับผมสำหรับคนที่ใช้ Linux Steam โอ เอส นะครับผมให้เราติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับผม enable hardware spoofing in D X V K นะครับผมนี่มันก็จะขึ้นตัวนี้มาเนาะแล้วก็ติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับผม install i file driver signature check นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ต้องใช้ด้วยนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับในการติดตั้งนะก็กด next ได้เลยนะครับผมแล้วก็กด install นี่ครับก็จะเห็นว่ามันมีไฟล์อะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วกด finish นะครับผมก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับในการติดตั้งไอตัวของ mod D L S S เนาะทีนี้เนี่ยเรามันจะมี ไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับผม disable NVIDIA Signature Check นะครับผมซึ่งเราจะต้องเข้าไปใช้ตัวนี้ด้วย แต่ว่าอันนี้มันเป็นไฟล์ที่เรียกว่า registry ใน Windows เนาะแต่ว่าใน Linux มันไม่มีนี่ครับผมก็ไอโปรแกรม White Tick เดิมเมื่อกี้อ่ะผมอย่าถ้าไม่ปิดไปซะก่อนเนาะก็ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับผม Run Regedit ตัวนี้โอเคนะครับผมมาแล้วนะก็วิธีการก็คือให้ import registry file นะครับผมให้เรานี่เลยเปิดหาไฟล์เกมเลยอ่านี่นะครับผมอ่าก็จะให้เปิดนี่ครับ disable nvidia signature check นะครับผมจุด ig แล้วกด open เนี่ยมันเขียนว่าอ่า successfully add เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วิธีการอ่าติดตั้งนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมแต่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะเขาบอกว่าใน Linux เนี่ยมันต้องมี option เพิ่มด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้เนาะนี่ Linux User Only นะครับผมให้เราคัดลอกตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมเราก็มาที่ตัวเกมนี้ครับผม Hogwarts Legacy ตัวนี้เนาะคลิกขวาแล้วก็ Property นี่ครับผมในส่วนของ Launch Option นะครับผมให้เราเอาไปแปะตัวนี้เลยแล้วก็เว้นวรรคนะครับผมแล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ command นะครับผมแล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ปิดนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมการ mod เปิดใช้งาน Frame Gen นะครับของเกม Hogwarts Legacy นะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดเกมไปดูเลยนะครับผมว่ามันจะเปิดได้จริงไหมนะครับ ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเข้าหน้าจอในส่วนของเกม Hogwarts Legacy ดูนะครับผมนี่ดู setting โอเคนะครับผมก็นี่ครับผมจากเดิมเนี่ย ดี แอล เอส เอส มันไม่ขึ้นนะอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ครับในที่เราต้องการเลยก็คือนี่ครับ Frame Gen นั่นเองนะครับผมก็เปิดไป อันนี้มี option เป็น เอ็กซ์ สอง ด้วยนะอ๋อน่าจะน่าจะถ้าใช้การ์ดรุ่นสัก ห้าพัน ซีรีส์อาจจะมี Multi Frame Gen ก็เป็นได้นะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยคือเขาหลอกตัวระบบเลยนะว่าใช้การ์ดจอ สี่พันเก้าสิบ นะแต่จริงๆเราไม่ใช่นะโอเคนะครับผมก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะก็อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใน mod Frame Gen นะครับของเกม Hogwarts Legacy นะครับผมก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่เปิดเป็น ดี แอล เอส เอส นะครับผมอันนี้ถ้าถ้าไม่เปิดตอนนี้ไม่ลง mod อ่า ดี แอล เอส เอส มันก็จะไม่มีตัวเลือก ดี แอล เอส เอส เพิ่มขึ้นมานะมันก็จะมีแค่ เอฟ เอส อาร์ สอง มี เอส อี เอส เอส แล้วก็มีแค่เนี้ยมีแค่สี่ตัวนี้นะครับผมไม่มี option ตัวนี้มา แล้วก็ถ้าใช้การ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ อ่าสามสิบ ซีรีส์ลงมาถึงแม้จะมี ดี แอล เอส เอส แต่ว่า Frame Gen มันจะไม่ทำงานด้วยนะครับผมเราต้องลง mod เช่นเดียวกันนะครับผมใช้วิธีเดียวกันนะครับผมประมาณนี้เนาะก็เอ่อก็ใช้ preset ประมาณนี้แล้วกันนะพอได้เอ่อเล่นได้แบบลื่นๆหน่อยนะครับผมก็เนื่องด้วยการ์ดไม่ได้แรงมากนี่ครับผมก็ก็นี่ครับก็พอเล่นได้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมอาจจะมีแบบยึกๆมาบ้างโอเคนะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาของการลง mod ในตัวของเกมในระบบปฏิบัติการ Linux นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ จริงๆแล้วหลักการทำงานในการติดตั้งหรืออะไรเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับการเปิดเกมใน Windows สักเท่าไหร่นะครับก็เพียงแค่เราเขียนไฟล์ทับของเดิมนะหรือเป็น patch นะครับหรือแม้แต่การใช้โปรแกรมข้างนอกเข้ามาเสริมอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมหลายๆคนอาจจะแบบว่าเออใช้ SteamOS อยู่หรือว่าใช้อ่า Bazzite อยู่เงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบลง mod อาจจะอาจจะรู้สึกว่ามันยากเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันแหละเพียงแค่สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือจะต้องรู้ว่าเกมอ่ะมันติดตั้งอยู่ตรงที่ไหนของของเครื่องนะครับผมแล้วก็ต้องไปเปิดหาให้เจอแล้วก็เอาไฟล์ mod ใส่เข้าไปนะครับเท่านั้นนะครับผมอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็ใน Linux เนี่ยมันเนื่องจากว่ามันไม่ได้เปิด อี เอ็กซ์ อี ได้โดยตรงนะครับมันก็จะต้องใช้ในเครื่องมือตัวที่ว่าตัว Protontricks นะครับผมสำหรับเกม Steam นะเพื่อที่จะเข้าไปเปิดไฟล์ อี เอ็กซ์ อี ในการลง mod เพิ่มได้นะครับผมก็แบบเดียวกับเปิด mod ดี แอล เอส เอส Frame Gen ตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะผมก็ก็สามารถที่จะ นำไปใช้งานได้นะครับผมก็รองรับได้ทั้ง Linux ที่เป็น พี ซี ทั่วไปหรือว่าจะเป็น SteamOS หรือว่าจะเป็นตัวของ Bazzite ด้วยเช่นเดียวก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าระบบเขาจะเป็น Immutable หรืออะไรพวกนี้ก็ไม่เกี่ยวนะผมก็สามารถเล่นได้แบบเดียวกันนะครับโอเคครับผมก็สำหรับในรายการ Country Linux ครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ